เด็กบ้านนอกแชลแนลสวัสดีจ้ามื้อนี้มาเบิ่งแม่เก็บผักหวานเด้อจ้าผักหวานปลูกไว้หลังบ้านสามต้น มื้อนี้แม่ว่าสิเอาไปแกง
เห็นบ่ยอดมัน บ่เห็นมัน
จ้า
เห็นบ่
แม่ว่าเห็นยอดบ่เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งนะจ้าเนาะ
ยอด นี่ตามมา
เห็นอยู่แม่
นี่อันบ่
เห็นเห็นเห็น
เห็นบ่
เห็นยอดอยู่
เดี๋ยวเก็บแล้วก็สิเอากันให้เบิ่ง
ยอดนะจ้านี่
เห็นบ่ยอด
เห็นจ้า แม่รีเอาเลยติแม่
จ้านี่เอาเลย
อืม
ปงดูเก็บดูปงดูบ่เจ็บของบ่ปง
อืม
กันคน
ต้อง
กันคน
ต้องรียอดมันเนาะรีใบมันติแม่
กันบ่ดีมันบ่ปง
มันสิเป็นยอดอ่อนๆนี่ เดี๋ยวจ้า ปลูกไว้จักปีแล้วแม่กกนี่
สามปี
สามปี สามปีได้เก็บยอดละ
สามปีได้เก็บยอด
ปึ๊บนะ พอดีแล้วเนาะแม่เนาะซ้ำนี่
จ้า เก็บแก่ตัวนี้มันก็แข็งเก็บอ่อนๆเท่านี้แหละ
อืม
ไปกิน
ใส่แกงหน่อไม้แต่
จ้า แกงใส่ไข่หมูแดงนี่แหละแกงใส่เห็ด
อืม
หมูแดง
เบิ่งเหงามันก็ใหญ่เลยเนาะ ที่แรกนึกว่าสิตายแต่แม่เอาฝุ่นใส่ เอาไปเอามาเลยขึ้นแต่ เขาหามใส่แต่แม่ฝุ่น
ใส่เรื่อยๆ
ไว้โฮมบังกล้องไว้โฮมบังกล้องแต่มันว่าเหลี่ยมคือเก่า มันติดใจเย็น ต้องตั้งโฮม
อืม เขาเอิ้นว่าพันธุ์หยังแม่พันธุ์ยอดสีทองบ่
แล้วแล้วเจ้าว่าพันหยังแล้วซื้อเขามาขายเขาก็บ่จักคือกัน
แต่สีงามนะ
ก็บ่จักคือกัน
สีงาม พ่อไปแม่ซ้ำนี่
บ่แล้วสิเก็บเบิดแล้ว
เก็บเบิดเลย
จ้ะหลาย ต้นนี้เด้มาต้นไม้ ต้นนี้ก็บ่ทันเบิดดอก
แม่ก็เก็บตัวนั้นให้มันมาเก็บเป็นต้นเป็นต้นไป เบิ่งได้จ้ะบ่มีบ่มีหมองเหยียบเอาเก้าอี้มาเหยียบแล้วก็
ไม่หมดแล้ว
เอาโอ่งหน่อยมาเหยียบก่อน
ไปยับไปพุ่น
นี่ปื๊ดงามแต่ว่าแม่เบิ่งไกลๆงามงาม
ยับเก็บกล้อง
โอ้ตกตกตก เหยียบแมนก้นเก็บตก แม่จะเก็บ ลองเก็บเบิ่งเลยจ้ะ แม่อีหลาเก็บได้บ่
มองยอดงามงามเปียกทั้งเทิงไปนะ
แม่ลีเอาเล่นมาแม่
จ้า เห็นไหม
อืม
ถ่ายเอากูบ่ สูง งาม ยอดใหญ่
แม่เอาแต่ยอดพอดีแต่ยอดน้อยจงไว้
ยอดหน่อยก็บ่เอาจ้า
พ่อคือปลูกเป็นวะเนาะ แม่ก็ซอยรดน้ำแต่ เบิ่งซอยกัน
อ๋อจักกรรม
นี่ ผักหวาน
อาหารพื้นบ้าน
อาหารพื้นบ้านผักปลอดสารพิษอีกแล้ว
ใบไม้ ใบไม้กินใบไม้
<laughs> กินใบไม้เป็นยา ผักหวานป่าปลูกอยู่บ้านกลายเป็นผักหวานป่าอยู่ในบ้าน <laughs> ดีเก็บ พืชแม่แค่สามต้นนี่ซ้ำนี่ก็ได้กินแล้วเนาะแม่เนาะ นะ
เที่ยวก็ได้เต็มคูผลตอนย่ำโป่งเต็มหัวปี
อ๋อ
เต็มคูแดง
เต็มคูแดงเลยเตะ
จ้ะ เจ็ดสามต้นนี่เต็มคูแดง
เออจากน้อยกกใหญ่กว่านี้ก็สิได้หลายกว่านี้
นี่ นี่คนบ่อัน คนบ่ค่อยได้เจ็บมันเลยบ่ปง
อืม
บ่ค่อยได้เจ็บเลยบ่ปง ขันคนเจ็บดูนี่ปง
อืม คนเก็บดูจังค่อยปง
จ้ะคนบ่เจ็บก็บ่ปง
แม่แม่รีรีใบมันออกบ่เฮ้ยให้มันปงธรรมชาติเลย
ปงธรรมชาติ
ได้หลายอยู่เด้ มื้อนี้
คันเฮาบ่เจ็บมันก็บ่ปง
แม่กองงามันหักบ่แม่
หักอยู่พออยู่
เด้
งัดใส่
ต้องคอยเนาะ พูดแม่งาหนึ่ง ทางทางพูดแม่ก็ถึงดอกมึงซุ่ม
ไป
อันนี้ ดีไปทาง
งานไหน
นี่งานี่ ยอดงามๆมันอยู่ไกลโพดแม่เรียมาถึงนั่นแหละ
ก็บ่เห็น บัง บังบ่เห็น
นกมาเฮ็ดห้างใส่แม่เอาออกได้เพียง
มองเนี่ยมัน
มันมีโตอยู่อยู่บ่
สิมาโยนที่ที่ที่
มันห่าง
อ่านไปไม่เลย
ห่างห่างไป อีแม่อยู่เหงามันกับโพงอ่ะ จงไหวมันใหญ่นำ
ท่านก็บอกให้รักไปก่อน
จ้า
จังเอาขี่มอไซค์ไปนับคนก็ได้ดอกงู
เอาแม่จังสี่ก็เอาแต่แม่ มันหน่อยอยู่
พ่อก็จะไปปล่อยงัว
จ้าเอาอีหลานนี่ว่าพ่อไปปล่อยแล้ว กบนี่ว่าเก็บแต่ยาย
พวกนี้เก็บอยู่
ปื๊ดค่ะได้หลายอยู่เด้นี่ ได้แกงหน่อยนึงพุ่นนี่บ่เป็นแกงหน่อยแกงใหญ่เด้
พวกนี้พวกนี้คนไม่ค่อยเก็บนี่มัน มันก็เลยบ่ค่อยปง
พวกนี้ว่าค่อยเก็บยอดคือบ่คือกันนะยาย
นี่พันนี่พันนั่นพันใบเงาใบเลี้ยว
พันใบเลี้ยว
เออบ่บ่ค่อยเก็บจักเทียต้น
อันนี้ใบม่อน
มัน อันนี้ใบเงา
อันนี้ใบแหลมอันนี้ใบม่อน
ต้นเก็บ ใบแหลมต้นมะหันต้นมะหันใบม่อน มันมันเพราะว่ามันบ่ค่อยได้เก็บมันก็เลยบ่ปง
อืม
มันเลยหยอดบ่งาม
มันที่เป็นใบแหลมแหลมเออก็คือหมู
อย่าใบแหลมแหลม พันนี่ใบแหลมปงปงดีคือกันล่ะเพียงแต่ว่า
เด็ดเอาสิ
มันแก่มันแก่แล้ว
แล้วมันก็สิปรุง
มันแก่แล้วคนไปเก็บ
อะไรยาย จ้า มื้อนี้ก็ ขอลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า
อ่อน